สนับสนุนโดยใหม่ Daikin Max Inverter เย็นเร็วเต็ม Max ขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love Apache ให้คุณใช้เวลากับเรื่องสำคัญ กรุงศรีชีวิตง่ายได้ทุกวัน
หกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเชิญไปที่จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะปราจีนบุรีมีเหตุการณ์หนุ่มง้อแฟนแสนอำมหิตจริงๆฮะหนุ่มคนนี้เนี่ยง้อแฟนแต่ว่าเป็นการง้อแฟนคล้ายๆกับง้อแฟนมรณะขับกระบะพุ่งชนกะเอาผู้หญิงให้ตายเลยฮะ
อืม
พอทั้งหมู่บ้านทางนิติเขาก็ให้การโอเค
อนุญาตแล้ว
แต่นิติโอเคแต่นิติอาจจะ
ลูกบ้านไม่โอเค
ลูกบ้านไม่โอเค
ไม่โอเคแล้วหมู่บ้านเขาก็ใหญ่โตพอสมควร
เออ
เออ
นะฮะสปิริตของของพี่กุ้งเขาก็โอเคอ่ะ
เออ
หยุดก็ต้องหยุด
เออ
ไม่แต่ทีเนี้ยทางวัดเขาก็เข้าใจชาวบ้านด้วยแต่ดิฉันเคยถามเหมือนกันคุณผู้ชม
อ่ะ
ครับ
จัดงานแบบนี้ในวัดอ่ะเมื่อก่อนเคยอยู่ใกล้วัดแล้ว
ฮะ
อืม
เวลางานบวชนะอุ้ยเล่นกันทั้งคืนทั้งเสียงดังมากถามว่าพระจำวัดกันยังไงท่านเจ้าอาวาสตอบแบบนี้ดีมากๆเลยนะคะท่านบอกว่างานบวชหรือว่างานบุญเนี่ยเขาไม่ได้จัดกันทุกวันบางครั้งบางคราครอบครัวมีลูกชายคนเดียวนี่ครั้งเดียวในชีวิตของเขาให้เขาเต็มที่เลยโยมเดี๋ยววันอื่นๆ
ดังใช่ไหม ทำไงฮะ อืม
อืม
ก็ค่อยไปนอนพักผ่อนชดเชยเอา
ใช่
อืม อันนี้เป็นการแก้ปัญหาของพระในวัดเอง
ค่ะ
ครับ
นะฮะ อ่ะ พี่กุ้งก็ถือว่ามีสปิริตนะเออ
ฮะ
ก็ยอมที่จะหยุดการแสดงกลางคันไปครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นที่ทนายตั้มออกมาแฉกันต่อเลย บอกว่า โอ้โห ทนายหญิงอีกคนนึงอ่ะ พาลูกความไปออกรายการดัง เรียกเก็บตั้ง สามแสนห้าหมื่นปรากฏเฮ้ยของจริง
ฮะ
มีการโชว์สลิปการโอนเงินเป็นหลักฐานและบุคคลผู้นั้นก็คือแม่น้ำหนึ่งครับ
อุ๊ย
พบกับ Spotlight Anti Corruption หาทางออกประเทศไทยไร้คอร์รัปชันกับ ซี อี โอ และผู้บริหารธุรกิจชั้นนำของประเทศไทย
ผมเชื่อว่าโดยธรรมชาติของคนไม่มีใครอยากโกง
ซึ่งไม่มีนักธุรกิจคนไหนหรอกครับที่อยากจะจ่ายใต้โต๊ะในการทำธุรกิจ
เสียงประชาชนทุกคนมีความหมายและสำคัญในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันครับ
ห้ามพลาดทุกวันอังคาร สิบนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ เริ่มอังคารที่ สี่ เมษายนนี้
ตลาดกลางเกษตรอินทรีย์ท้ายเกาะสามโคกปทุมธานี เป็นศูนย์รวมสินค้าเกษตรจากทุกภูมิภาค สนใจจองพื้นที่ขายโทร ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด ห้า สี่ ห้า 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 โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขายฟรี หก เดือน ขายฟรี หก เดือน
กลิ่นปาก
ฟันเหลือง ฟันผุโอแนะนำยาสีฟันเจเดนตัวจริงเรื่องช่องปากช่วยลดกลิ่นปากนาน
ฟันผุ
สิบสอง ชั่วโมง
ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นและมีฟลูออไรด์ยาสีฟันเจเดน
ยาสีฟันเจเดน ดีจริง confirm จากจุฬาเฮิร์บ
ดีจริง confirm จากจุฬาเฮิร์บ
อาชีพใหม่ของวัยเราคือ Full Time Traveler
ร่างกายคือกุญแจสำคัญ ต้องใส่ใจตัวเองอยู่เสมอ ทานอาหารหลากหลายครบ ห้า หมู่ เสริมด้วย Nestle Boost Optimum ที่มีสูตร สอง โปร ทั้งโปรตีนเวย์และโปรไบโอติก คลิกเลย Nestle Boost Optimum
ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นไวภายในหนึ่งนาที เย็นไวมาก เย็นเร็วเต็ม max ไดกิน
ทุกการแข่งขัน เสียเหงื่อ ดื่มสปอนเซอร์ สดชื่นท้าทายขั้นสุดทุกกิจกรรม สปอนเซอร์ เครื่องดื่มเกลือแร่แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
ใหม่ไดกิน Max Inverter
ไม่ต้องกลัว
จิ้งจกไม่กวนใจ ทนมาก ทนเย็นเร็วเต็ม max ไดกิน
Always with you งานหนังสือมาแล้ว พบกับหนังสือเล่มดัง หนังสือใหม่ หนังสือในดวงใจคุณ พร้อมของพรีเมียมมากมาย ได้ที่บูธ ดี สี่สิบแปด อมรินทร์พับลิชชิ่ง และบูธร้านในอิน ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ถ่ายให้หน่อยฮะแม่ ไมโลก่อนลุยนะลูก
ประโยชน์จากไมโลมีเมาส์กัดจากข้าวบาเล่ธรรมชาติ และกำลังใจจากแม่ ให้ลูกได้ลอง ได้ลุย ได้รู้ เติมไมโลแล้วลุยต่อ
เฮ้ยยกแขนเหรอ ระวังเห็นจักดำ
ดาวิไม่กลัว ใหม่ ทเวล plus Aura Bright พลังสารสกัดธรรมชาติจะลงทันเจ้า ด้วยวิตามินซีและ เอ เอช เอ จักเจิดจ้า ดู bright มาก ใหม่ ทเวล plus Aura Bright หอม fresh
รู้ไหม ชีวิตวัยรุ่นมันสั้น เหมือนแมลงชีปะขาวอะ
What?
ชีวิตวัยรุ่นต้อง roller coaster รสชีสแน่น ๆ ใช้ชีวิต roller coaster
Jack and Jill
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหย เจ็ด ชนิด บรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพคามิโลซานเอ็ม
ออกไปทำไมคะ ลูกเป็นหวัดอยู่นะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
วิกซ์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสการบูรที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูก และลดอาการอันเนื่องจากหวัดวิกซ์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ลูกแฝดของชมชอบต่างกัน แต่ต้องการโภชนาการที่ดีเหมือนเหมือนกัน ชมเลือก Enfagrow Gentle Care ให้ยูที่มี พี เอช พี มีโปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน และ Enfagrow A plus ให้พี่สาย ชมเลือกสิ่งที่ชมว่าใช่
ใหม่ Enfagrow A plus Gentle Care ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง สิบ เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
ชุดสวยตัวสุดท้าย
ต้องฉลองด้วยตะวันใหม่กลิ่นลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มแซ่บอร่อยถึงเครื่องเปิดกล่อง ฉลองเลย ฉลองกันให้มันตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
สนับสนุนโดย I just wanna have อ้วยอันได้บ่เลือกแล้วอ้วยอันโอสถ สมุนไพรของไทย Waxy Clean Solution ใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก สบู่วิพาดา ผิวสวยด้วยวิพาดา ทีเซชวนสนับสนุนไทย เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์
เอาแล้วคุณผู้ชมในเรื่องที่หลายคนรอติดตามนะคะ ว่าทนายตั้มที่พูดเมื่อวานพาดพิงทนายผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนรับเงิน
ฮะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยมันมีเพจเพจหนึ่งเอาสลิปโอนเงินมาแปะเลย แล้วก็บอกว่ารับเงินกันจริงๆ สามแสนห้า
โอ้โ
พา
เหรอ
ฮ
ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยแล้วต้องโอนเงินของจริง งานนี้เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่ทนายตั้มพูด มีคนถึงขั้นกระซิบบอกโหนี่ไม่ตายคนเดียวนะ
อืม
ลากคนอื่นไปด้วย